สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนมื้อนี้กำลังจะเฮ็ด ไอ้ข้าวเหนียวบักม่วงพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังโด่งดังเนาะ <laughs> ก็เลยสิเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงสู่อ่าฝรั่งกินจ้ะก็บ่รู้ว่าเขาจะมักบ่ดอก ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง บักม่วงก็บ่ค่อยหวานดอกบักม่วงก็ส้มๆเขาเจ้ามีอั่นปาร์ตี้กันมื้อนี้นะทั้งอั่นครอบครัว พ่อใหญ่ใหม่เลาแบบว่าเชิญญาติพี่น้องมารวมโตกันปาร์ตี้น่ะพี่น้อง เขาก็เลยอยากเฮ็ดอันนี้ไปแจมเขาบ่รู้ว่าเขาสิกินบ่บุนี่ เพราะว่า มีแต่ฝรั่ง <laughs> มีแต่ฝรั่งเนาะจ้ะลองเฮ็ดไปเบิ่งบ่กินแล้วก็แล้ว <laughs> อยากเฮ็ดให้เขาชิมว่าเออเมืองไทยเราก็มีอะไรอร่อยอร่อยอร่อยดีๆนะจั่งซี้นะ ก็ดีข้าวเหนียวบักม่วงมันเฮ็ดง่ายแล้วกำลังแบบ โด่งดังในโซเชียลเนาะข้าวเหนียวบักม่วง นึ่งข้าวอยู่จ้ะพี่น้องน่ะนึ่งข้าวบ่ได้สุกอยู่เขาเจ้าก็ปาร์ตี้กันแล้วล่ะอยู่ฝั่งทางพู้น ว่าสิเฮ็ดตั้งแต่มื้อคืนก็บ่ได้ติล่ะเพราะว่าข้าวฮอตมา ผม ข้าวเหนียวเอิ้นบักม่วง บ่ค่อยสุกดีปานใด ออกส้มๆ บ่เฮ็ดหลายดอกย้านเขาเจ้าบ่กิน บักม่วงบ่ค่อยฉ่ำน่ะถ้าบักม่วงฉ่ำๆจั่งซี้มันจั่งสิแซ่บเนาะ เป็นคือบักม่วงเขาอั่น เขาบ่มน่ะบักม่วงที่ใส่แก๊สบ่มมันบักม่วงดิบเอาไปบ่มเอาอะนะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะ อิหยังก็บ่พร้อมบ่มีดอกพี่น้องเดี๋ยวสิไปวอลมาร์ทไปซื้ออั่นหัวใจก็บ่มีหัวใจถ้วยน้อยเราจักมีบ่บุนี่ ก็ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดดอกไปเอามาก็เออเฮ็ดก็เฮ็ดว่ะ ข้าวเหนียวคือสิสุกแล้วล่ะ อีกจักหน่วย ใส่ละเอาไปไว้ไสล่ะเมื่อกี้นี่ พ่อใหญ่ใหม่ว่าเขาบ่กินนำเธอดอกว่าซั้น ข้าวเหนียวว่าซั้นเขากินบ่เป็นว่าซั้น บ่กินก็ต้องลองเบิ่งล่ะข้อยว่าลองคนละคำก็พอ เฮ็ดหลายดอกสิบ่หมด มันสิเสีย ส่ำนั้นล่ะพี่น้องจั่งมาพ้อกัน อ่า เดี๋ยวสิลงคลิปต่อไปเนาะ อัน ในปาร์ตี้นั่นล่ะ ว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะจ้า เก็ดก่อนมันฟ้าวเราฟ้าวอยู่นั่นนะ เขาเจ้าไปกันหมดแล้ว